เอาแต่เช้าเลยนะ
ครับ
13ไหมที่พี่บอก
ดีกว่าจะนี่เลย
พูดเลย นี่เรามาทดลองนะครับ
เสร็จเลย
หม้อ
ไปกินนาที
อบไร้น้ำมันนะครับของสไมล์ อันนี้เราจะใช้เป็น
พิมพ์ไหมที่พี่บอกอะจำได้ไหมต้องเตากระจก
ถั่วลิสงนะครับใส่เข้าไป
ต้องพิมพ์ให้ยาวมันไม่
กี่นาที อันนี้
อันนี้คือการตั้ง
ฉลาด
ความร้อน
เวลา
มันไม่ฉลาด
ความร้อน
ตั้งความร้อนตั้ง
ตอนแรก 13
เวลา
อุณหภูมิ อันล่างนี่คือการ
สามที่จะเกิดผลถ้าคุณมาแค่เตาอะ
ตั้งเวลานะครับ
รันไปเรื่อย
ตอนนี้เราจะเปิดอยู่ที่
รันจนหลอมเลย
สัก 80 นะครับ
ลองเบาๆกัน
ลองดูก่อนนะครับ
ถั่วไม่ต้องใช้แรง
แล้วก็ตั้งอยู่ที่ประมาณ10นาทีนะครับแต่มาดูว่าถั่วเราจะออกมาเป็นยังไง
เดี๋ยว10 นาทีแล้วก็
ครับ อันนี้เราถ่ายตั้งเวลาอยู่ที่ ประมาณ 5-10 นาทีนะครับที่อุณหภูมิ200เราใช้ถั่วลิสงนะครับที่ใส่ไปตอนแรก นะครับเดี๋ยวใกล้นี่ก็ใกล้
แต่ทำไมส่วนไม่แข็งอะพี่
จะสุกแล้ว
ส่วนไม่แข็งอะ
ผู้จัดการครับขาดพี่วุฒิ
กลิ่นหอมมากเลยครับ
วุฒิแหละถ้ามึงมาจะตัด
นี่ออกเลยก็ได้ไหม แกะดูเลย
ตัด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 เลยพี่
นี่ออกเลย ที่ว่าสุกนั่นแหละ
โอ้มันหลุดไอ้
โอเค
เอาละ
ประชุมนะครับจะตัดวุฒิไหมจะได้รีบส่ง
ถามเจ้าตัวเขาไหมว่า
อันนี้บวชต้องบวชด้วยเสียงกลาง
ลองแกะหน่อย
ไม่ถามเขาด้วยว่าไอ้เขาจะมาทำ
โอ้ยร้อน
ร้อนใช่ไหม
ที่บอกแล้วมันจะมาตอนไหนจะมาตัดนะ
ไอ้วุฒิอะมันไม่ชัวร์ผมไปตัดแล้วเนี่ยไอ้ของไอ้กรอะผมบอกว่า
เรามาดูครับว่า
เอกสารห้องเค็ม
คืน วันไอ้ลูกค้าทวง
แต่มีของพี่วุฒิที่ยังไม่เรียบร้อยเขาก็เลยไม่เซ็น
อันนี้ฟออันนี้ฟอ
โอเค
อ้าว
พอนะครับแล้วเราดูมัน
ก็ต้องตัดสิครับ มารออะไรล่ะคนอื่นอีก
เห็นไหม
เวลาผมล่ะ
เออ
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 จริงๆมันได้
นี่ครับ
ถาม
ออกมาเม็ดสวยงามนะครับ
เขาดู
รอมาเลย
สุกแล้ว
ว่าพันเลยวันเนี้ย
สองตั้งอุณหภูมิที่ 200นะครับ
ตัดเลยรอทำไมล่ะ
แล้วก็ตั้ง
ยังไงก็ถามดูพี่ไง
ก็
เวลาประมาณ 5-10 นาทีแค่นี้ก็สุกแล้วครับ
ปรับกันไปแล้วมั้งเนี่ย เพิ่มปรับ
บอกว่าพี่บอกไงวุฒิจ่ายค่า
โอเคครับผม